지옥으로 초대하마.
โอเค ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ผมหาเรื่องหยุดโรงเรียนเองแหละ ได้ข่าวว่ามันอัปเดต patch ใช่ป่ะ ก็เลยหาเรื่องหยุดโรงเรียนแม่งเลยนะฮะ แล้วก็แถมไม่พอยังต้องทำกิจกรรมอะไรอีกเยอะแยะเลยช่วงนี้นะฮะ จึงขอพัก ขอทางโรงเรียนเขาพักไปเรียบร้อยนะครับ เพราะไม่ได้พักเรียนเดี๋ยวบ้าหยุดเรียนสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะ เห็นเขาบอกอัปเดตใหม่ก็เป็นคริสอเวกใช่ไหมฮะเนาะใช่ป่ะชื่อคริสอเวกนะฮะ ซึ่งก็เท่าที่ดูจากรูปร่างแล้วเท่นะ แบบมี big eye ด้วย ไม่ใช่ big eye ถือ eye เห็นไหม eye สีฟ้า ทุยไม่ใช่นะฮะ โอเค นอกเรื่องกันละ ก็ <laughs> ก็เอาเป็นว่าอธิบายกันใหม่แล้วกันเนาะ ก็กราบสวัสดีครับ อยู่ผมกันอีกเช่นเคยนะ อีกรอบนึงเนาะ ก็วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคิดอเวกนะฮะ ก็ดูจากการอเวกครั้งนี้ก็ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทรงผม ลูกตา เสื้อ ชุดกงชุดเกราะ ปีก ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยหลังจากอเวก ซึ่งบอกได้คำเดียวว่า เท่โคตรนะฮะ โคตรเท่เท่โคตรนะฮะ โอเค ตามนั้นเลย ก็เรามาขออธิบายของเขาเรียกนะ skill ติดตัวก่อนแหมไม่ได้รีวิวนานเนาะ skill ติดตัวของคิดอเวกก็คือเมื่อกำจัดศัตรูมันก็เหมือนเดิมฮะ กำจัดศัตรูแล้วทีมเราจะได้เลือดเพิ่มคืน 30% นะฮะ 1 ตัวต่อ 30% นะฮะ ถ้าเกิดตาย 2 ตัวก็รวมกันเป็น 60% นะฮะ ตามนั้น แล้วก็ skill อันต่อมาใช่ไหมเดี๋ยวถูกละ โจมตีปกติมีโอกาสติด dead 2 turn อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะถ้าเกิดคิดไม่มี dead สถานไอตีติดสถานะ dead นี่ก็ง่อยแดกครับ <laughs> หากตัวเองถูกโจมตีจะลดความเสียหายทั้งหมดเท่ากับ 30% ของ HP ตัวเองต่อ hit คือ hit ก็ 2 hit 3 hit การโจมตีตามนั้นนะฮะ ก็เป็นอะไรประมาณนั้นเนาะ เมื่อโจมตี เมื่อตัวเองตายจะฟื้นคืนชีพในสถานะ dead ใช่ป่ะ สถานะ dead ถูกแล้วเนาะ เพราะมันเนาะเพราะว่าของเซิร์ฟไทยก็อ่านเป็นสถานะ dead 3 turn นะครับผม เมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ย จะตีติด เฮ้ย จะติดสถานะ sweep ทุกครั้งที่ตี double นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นเนาะ ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เราก็ไปอ่านของเขามา ข้อมูลจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อไปเข้าไปดู skill กันเลยดีกว่า เข้าไปดูต่างๆนานานะฮะ โอเคเข้ามากันอยู่ในเกมแล้วแย่ไม่ได้ตัวในเกมหรือตัวละครอุ๊ย ก็การโจมตีปกติปุ๊บ ดาบมึงจะเหวี่ยงไปไหนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อมา หนักนะเนี่ยดาบดูมาอีกทีนะ ปุ๊บปัดขึ้นปัดลงเหมือนจะเจ็บนะฮะ <laughs> ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจาก ร่างธรรมดามากนะฮะการโจมตีปกติ นะครับผม ต่อไปก็ไปดูที่ skill ล่างกันนะฮะ โจมตี2เป้าหมายจากก่อน Awake จะเป็น1เป้าหมายนะฮะ ก็หลังจาก Awake มาแล้วก็เป็น2เป้าหมายนะฮะด้วยความเสียหายเท่าไหร่วะเดี๋ยว 170% นะฮะ2ฮิตมีโอกาสติดสถานะ dead 2 turn นะฮะถ้าติดสถานะ dead ทั้ง2ฮิตเลยคือ hit แรกติด dead hit ที่2ติด dead ก็จะบังคับตายไปทันทีโดยไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะฮะ cooldown 90 วิไปดูกัน ปุ๊บ ลูดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะฮะ2ฮิตเอาอีกทีดูเหมือนไม่ค่อยชัด ปุ๊บ ลูดจึ๊บจึ๊บ ลากนะฮะคล้ายๆคล้ายๆอันแรกนะฮะคล้ายๆร่างแรก แต่อันนี้อลังการกว่าตรงที่มัน ไม่เห็นตัวเองไงมันมืดแล้วก็ฟันชุบชุบชุบมานะฮะ ต่อไป skill บนนะฮะ อันนี้นะฮะผมโจมตี5เป้าหมายนะฮะ ด้วยพลังโจมตี 90% 2 ฮิตลดอัตราฟื้นฟู เป้าหมาย 70 นะฮะ มีโอกาสติดสถานะ dead 2 turn เหมือนเดิมนะฮะซึ่งถ้าเกิด ไอ้2ฮิตเนี่ยติด dead ทั้ง2ฮิตเลยก็จะบังคับตายเป็นทันทีเลยนะฮะเราไปดูกัน ฟึบ โอ้ท่านี้เปลี่ยนท่านี้เปลี่ยน โอ้เป็นเหมือนเป็นกรรไกรตัดชึบแบบตัดชะตามึงอะไรประมาณนั้นชะตามึงขาดแล้วเอาใหม่นะ ชะตามึงขาดแล้วสุบแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับผมก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ยอมรับว่าเปลี่ยนจากร่างแรกนะฮะไปเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น skill Awake นะฮะ ชุบชีวิต เพื่อนในทีมฮะชุบชีวิตคนในทีมฮีโร่ในทีมนั่นแหละเอาง่ายๆชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมกับอยู่ในสถานะ dead เป็นเวลา2 turn นะฮะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 50% นะฮะเวทด้วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพกับเวท 50% นะฮะพอผมชุบขึ้นมาซึ่งข้อดีก็อย่างที่โอ้ถือว่าดีนะฮะเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้ด้วยไปดูกัน นะ
지옥을 선사하지.
แล้วโดดขึ้นไป ฟึบ ฟึบ แล้วก็ชุบขึ้นมาคล้ายๆเหมือนชุบชีวิตนะฮะแต่นี่คือเขา น่าจะเป็นชุบชีวิตของอลิสอะใช่ไหมเนาะอลิสที่มันชุบชีวิตขึ้นมาก็จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะ แต่นี้เพิ่ม 50% เพิ่มพลังโจมตีทั้งเวทและกายภาพ 50% นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ โอเค ก็จะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ถอย ชึบ ก็เรามาสรุปความน่าใช้ของคริสอเวกนะฮะ ก็ส่วนตัวเลยนะฮะ นี่จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คริสอเวกเนี่ย ถ้าเกิดเอาลงดัน พวกดัน ดันแบบดันธรรมดาแบบ ไอพวกดันทั่วไปที่เป็น เมืองต่างๆที่เราเล่นกันแบบดันภารกิจหลักๆนะครับ เนื้อเรื่องเขาเรียกดันเนื้อเรื่องเนาะ ก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ มีประโยชน์มากนะครับ เพราะเนื่องจากมีสถานะเดท แถมว่าตีเป็น2ฮิตด้วย ก็แน่นอนฮะ ตายแงมๆนะฮะ ทุกอันเดทยัดไปเลยฮะ สปง speed นะฮะ ยัดไปเลยให้ได้ตีบ่อยๆนะฮะ พร้อมกับเอาสวนกลับหนักๆนะฮะ ตัวนี้ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ ไม่แนะนำให้คิดอเวก ไต่หอนะฮะ เพราะเนื่องจากตัวหอหลังๆเนี่ย จะมีความสามารถพิเศษ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้อยู่แล้วคือ มันจะกันสถานะได้ทุกสถานะเลยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดเอาไปเนี่ยก็ ถ้าได้ฆ่าศัตรูเลือดทีมเราก็ได้เพิ่มอีก 30% คือเลือดเหมือนฮิวเลือดครับ มันก็โอเคตรงที่ได้ฮิวเลือด แต่มัน จะไม่ค่อยมีประโยชน์ตรงเดทนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเอาลง PVP ก็กึ่งๆนะกึ่งๆถ้าเอา คิดอเวกเนี่ย ลงใน PVP แล้วเจอทีมที่มันกันสถานะแบบอาทิเชีย อะไรอีกที่มันกันสถานะได้หลายๆอย่างฮะหลายๆตัวลีเงี้ย เจอพวกเนี้ย คิดเขาจะไม่ไหวเอานะฮะ แถมตัวเองจะติดเดทเองด้วยนะฮะ จึงไม่ค่อย work สำหรับผมนะนี่ในความคิดผมนะ จึงไม่ค่อย work ในการลง PVP แต่ skill Awake เนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ซึ่งคิดเท่าที่ดูแล้วน่าจะแพ้ทางเร่ง turn นะแบบเนียโบรหลายๆตัวที่เร่ง turn ได้นะฮะ เพราะเนื่องจาก มันตายเกิดขึ้นมาอยู่แค่3 turn เองอะ ซึ่ง3 turn เนี้ย โดนเร่งทีเดียวก็น่าจะหมด ติ้งแล้วนะฮะ ก็เลย ไม่ค่อย work นะฮะกระด้านตรงนี้ อันนี้จากความรู้สึกผมนะ ล่อ เขาเรียกปราสาทกิลใช่ป่ะเนาะที่มันตีพวกกลุ่ม Seven Knights อ่ะ อันนั้นก็ไม่แนะนำเลย นะฮะ ไม่เลยนะครับ เพราะแม่งไม่รู้จะเอามาทำไมอย่างนี้ นะครับผม แต่ถ้าเกิดลงวอกิลอันนั้นน่าคิดนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดผิดพลาดยังไง ข้อมูลผิดพลาดยังไงเนาะ อ่านผิด ไม่ได้อ่านเขาเรียกนะ พูดผิด พูดผิดบ้าง ข้อมูลไม่ทั่วถึงบ้าง มีเสียงรบกวนบ้าง พูดไม่เพราะ พูดหยาบ อยากให้ปรับใหม่ อยากให้ทำเสียงใหม่ ไม่อยากให้ทำเสียงน่ากลัว นู่นนี่นั่น อะไรก็ว่ากันไปนะ ผิดพลาดยังไง ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ นะ คอมเมนต์บอกได้ฮะ ผมไม่ดุนะ ผมไม่ดุ แต่เสียงอาจจะดุๆหน่อยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกท่านที่รับชมรับติดตามนะฮะ หลังจากห่างหายกันไปนานอย่างที่บอกนะฮะ ช่วงนี้เปิดเทอมเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านนะ เหมือนเดิม แล้วก็ลืมพูดเลยเนี่ย ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจลืมกดแชร์นะฮะ เรามีปุ่ม Subscribe นะ จิ้มจิ้มกันไปเลยเต็มที่นะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย ยูฮู ก็ 10 นาทีละ บ๊ายบายครับ ก็เรามาสรุปความน่าใช้ของคริสอเวกนะฮะ ก็ส่วนตัวเลยนะฮะ นี่จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คริสอเวกเนี่ย ถ้าเกิดเอาลงดัน พวกดัน ดันแบบดันธรรมดาแบบ ไอพวกดันทั่วไปที่เป็น เมืองต่างๆที่เราเล่นกันแบบดันภารกิจหลักๆนะครับ เนื้อเรื่องเขาเลยดันเนื้อเรื่องเนาะ ก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ มีประโยชน์มากนะครับ เพราะเนื่องจากมีสถานะเดท แถมว่าตีเป็น2ฮิตด้วย ก็แน่นอนฮะ ตายแง้มแกมนะฮะ ทุกอันเดทยัดไปเลยฮะ สปีดนะฮะ ยัดไปเลยให้ได้ตีบ่อยๆนะฮะ พร้อมกับเอาสวนกลับหนักๆนะฮะ ตัวนี้ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ ไม่แนะนำให้คิดอเวก ไต่หอนะฮะ เพราะเนื่องจากตัวหอหลังๆเนี่ย จะมีความสามารถพิเศษ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้อยู่แล้วคือ มันจะกันสถานะได้ทุกสถานะเลยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดเอาไปเนี่ยก็ ถ้าได้ฆ่าศัตรูเลือดทีมเราก็ได้เพิ่มอีก 30% คือเลือดเหมือนฮิวเลือดครับ มันก็โอเคตรงที่ได้ฮิวเลือด แต่มัน จะไม่ค่อยมีประโยชน์ตรงเดทนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเอาลง PVP ก็กึ่งๆนะกึ่งๆถ้าเอา คิดอเวกเนี่ย ลงใน PVP แล้วเจอทีมที่มันกันสถานะแบบอาทิเชีย
지옥으로 초대하마.
โอเค ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ผมหาเรื่องหยุดโรงเรียนเองแหละ ได้ข่าวมันอัปเดตแพทใช่ป่ะ ก็เลยหาเรื่องหยุดโรงเรียนแม่งเลยนะฮะ แล้วก็แถมไม่พอยังต้องทำกิจกรรมอะไรอีกเยอะแยะเลยช่วงนี้นะฮะ จึง ขอพัก ขอทางโรงเรียนเขาพักไปเรียบร้อยนะครับ เพราะไม่ได้พักเรียนหนีบ้าหยุดเรียนสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะ เห็นเขาบอกอัปเดตใหม่ก็เป็นคริสอเวกใช่ไหมฮะเนาะใช่ป่ะชื่อคริสอเวกนะฮะ ซึ่งก็เท่าที่ ดูจากรูปร่างแล้ว เท่นะ แบบ มี big eye ด้วยไม่ใช่ big eye ถือ eye เห็นไหม eye สีฟ้าทุยไม่ใช่นะฮะโอเค นอกเรื่องกันละก็ <laughs> ก็เอาเป็นว่าอธิบายกันใหม่แล้วกันเนาะ ก็กราบสวัสดีครับอยู่ผมกันอีกเช่นเคยนะอีกรอบนึงเนาะ ก็วันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคิดอเวกนะฮะ ก็ดูจากการอเวกครั้งนี้ก็ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรงผม ลูกตา เสื้อชุดกงชุดเกราะปีกปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยหลังจากอเวกซึ่งบอกได้คำเดียวว่า เท่โคตรนะฮะ โคตรเท่เท่โคตรนะฮะโอเคตามนั้นเลยก็ เรามาขอ อธิบายของเขาได้นะ skill ติดตัวก่อนแหมไม่ได้รีวิวนานเนาะ skill ติดตัวของคิดอเวกก็คือเมื่อกำจัดศัตรูมันก็เหมือนเดิมฮะกำจัดศัตรู แล้วทีมเราจะได้เลือดเพิ่มคืน 30% นะฮะ1ตัวต่อ 30% นะฮะถ้าเกิดตาย2ตัวก็รวมกันเป็น 60% นะฮะตามนั้น แล้วก็ skill อันต่อมาใช่ไหมเดี๋ยว ถูกละ โจมตีปกติมีโอกาสติด dead 2 turn อันนี้ ก็เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะถ้าเกิดคิดไม่มี dead สถานไอ ตีติดสถานะ dead นี่ก็ง่อยแดกครับ <laughs> หากตัวเองถูกโจมตีจะลดความเสียหายทั้งหมดเท่ากับ 30% ของ HP ตัวเองต่อ hit คือ hit ก็2 hit 3 hit การโจมตีตามนั้นนะฮะ ก็เป็นอะไรประมาณนั้นเนาะเมื่อโจมตี เมื่อตัวเองตายจะฟื้นคืนชีพในสถานะ dead ใช่ป่ะ สถานะ dead ถูกแล้วเนาะเพราะมันเนาะเพราะว่าของเซิร์ฟไทยก็อ่านเป็นสถานะ dead 3 turn นะครับผม เมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ย จะ ตีติดเฮ้ยจะติดสถานะ sweep ทุกครั้งที่ตี double นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นเนาะผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้เราก็ไปอ่านของเขามา ข้อมูลจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคต่อไปเข้าไปดู skill กันเลยดีกว่า เข้าไปดูต่างๆนานานะฮะ ซึ่งถ้าเกิด ไอ้2 hit เนี่ยติด dead ทั้ง2 hit เลยก็จะบังคับตายเป็นทันทีเลยนะฮะเราไปดูกัน ฟึบ โอ้ท่านี้เปลี่ยนท่านี้เปลี่ยน โอ้เป็นเหมือนเป็นกรรไกรตัดชึบแบบตัดชะตามึงอะไรประมาณนั้นชะตามึงขาดแล้วเอาใหม่ฮะ ชะตามึงขาดแล้วสุบแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับผมก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ยอมรับว่าเปลี่ยนจากร่างแรกนะฮะไปเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น skill awake นะฮะ ชุบชีวิต เพื่อนในทีมฮะชุบชีวิตคนในทีมฮีโร่ในทีมนั่นแหละเอาง่ายๆชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมกับอยู่ในสถานะ dead เป็นเวลา2 turn นะฮะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 50% นะฮะเวทด้วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพกับเวท 50% นะฮะพอผมชุบขึ้นมาซึ่งข้อดีก็อย่างที่โอ้ถือว่าดีนะฮะเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้ด้วยไปดูกัน นะ
지옥을 선사지.
แล้วโดดขึ้นไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ชุบขึ้นมาคล้ายๆเหมือนชุบชีวิตนะฮะแต่นี่คือเขา น่าจะเป็นชุบชีวิตของอลิสอะใช่ไหมเนาะอลิสที่มันชุบชีวิตขึ้นมาก็จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะ แต่นี้เพิ่ม 50% เพิ่มพลังโจมตีทั้งเวทและกายภาพ 50% นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ โอเคก็จะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคถอยชึบ โอเคเข้ามากันอยู่ในเกมแล้วแย่ไม่ได้ตัวในเกมหรือตัวละคร ก็การโจมตีปกติปุ๊บ ดาบมึงจะเหวี่ยงไปไหนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อมา หนักนะเนี่ยดาบดูมาอีกทีนะ ปุ๊บปัดขึ้นปัดลงเหมือนจะเจ็บนะฮะ <laughs> ก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจาก ร่างธรรมดามากนะฮะการโจมตีปกติ นะครับผม ต่อไปก็ไปดูที่ skill ล่างกันนะฮะ โจมตี2เป้าหมายจากก่อน awake จะเป็น1เป้าหมายนะฮะ ก็หลังจาก awake มาแล้วก็เป็น2เป้าหมายนะฮะด้วยความเสียหายเท่าไหร่วะเดี๋ยว 170% นะฮะ2 hit มีโอกาสติดสถานะ dead 2 turn นะฮะถ้าติดสถานะ dead ทั้ง2 hit เลยคือ hit แรกติด dead hit ที่2ติด dead ก็จะบังคับตายไปทันทีโดยไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะฮะ cooldown 90 วิไปดูกัน ปึ๊บ ลูดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะฮะ2ฮิตเอาอีกทีดูเหมือนไม่ค่อยชัด ปึ๊บ ลูดจึ๊บจึ๊บ ลากนะฮะคล้ายๆคล้ายๆอันแรกนะฮะคล้ายๆร่างแรก แต่อันนี้อลังการกว่าตรงที่มัน ไม่เห็นตัวเองไงมันมืดแล้วก็ฟันชุบชุบชุบมานะฮะ ต่อไป skill บนนะฮะ อันนี้นะฮะผมโจมตี5เป้าหมายนะฮะ ด้วยพลังโจมตี 90% 2 ฮิตลดอัตราฟื้นฟู เป้าหมาย 70 นะฮะ มีโอกาสติดสถานะ dead 2 turn เหมือนเดิมนะฮะ